วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม Omega Museum นะครับ ตึกที่เห็นอยู่นี้จะเป็นตึกของโรงงานโอเมก้า ถ้าเข้ามาใน museum เขาก็จะมีให้ชมภาพยนตร์ ซึ่งเป็นภาพยนตร์แบบ 360 องศา
Welcome to the Omega Museum, celebrating the pioneering legacy of Omega watchmaking.
ดูหนังจบเขาก็จะเปิดประตูเพื่อให้เข้าสู่ museum นะครับ ซึ่งพอเข้ามาสู่ museum แล้วสิ่งที่จะเจอก็คือ ประวัติศาสตร์ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะของทางหลุยส์แบรนด์ ในสมัยที่ยังทำนาฬิกาอยู่นะครับ แล้วก็จะมี เป็นนาฬิกาพก นาฬิกาโบราณ caliber เก่าๆ ซึ่งทาง ผู้ก่อตั้งหลุยส์แบรนด์เป็นคนทำขึ้นมา แล้วในบนตู้ก็จะมีบ่งบอกไว้ถึงปีนะ จากปีไหนจนถึงปีไหน ไล่ไปเรื่อยๆ นั้นพอเข้ามาถึงในนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะได้เจอก็คือ การจัดแสดง ที่เป็นระเบียบ แล้วก็จะไล่ปีไป ปีที่มันมีความสำคัญก็จะไล่ขึ้นไป เรื่อยๆ จากยุคเก่าไปสู่ยุคใหม่ พอเริ่มต่อเนื่องสู่ยุคใหม่ โอเมก้าเริ่มเข้าสู่โอลิมปิกเกม ก็จะมีกิมมิค เท่ๆ เป็นลู่วิ่ง แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่โอเมก้าเคยทำให้กับ วงการกีฬาอย่างโอลิมปิกเป็นต้นนะครับ ตรงนี้ก็ยังจะเป็นรุ่นต่างๆของโอเมก้าตั้งแต่อดีต ในปี 1939 นะครับ ทางโอเมก้ามีออก caliber ที่ได้รับชื่อเสียงพอสมควรคือ caliber 30 มิลลิเมตร caliber นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวสร้างชื่อให้กับทางโอเมก้า ก็ถ้าเพื่อนๆได้มาเยี่ยมชมก็จะสามารถจะดู นาฬิกา แล้วเขาก็จะมีนาฬิกา represent ในยุคต่างๆให้ได้ชมกันนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็น ทำออกมาเป็นรูป 5 ห่วงซ้อนกันอยู่นะฮะ ก็ความหมายก็คือสิ่งที่โอเมก้าทำให้กับ วงการกีฬาอย่างโอลิมปิกเกม ก็จะมีนาฬิกาจับเวลารุ่นต่างๆตั้งแต่อดีตนะครับ รวมถึงนาฬิกาที่ระลึก ที่มีการสร้างขึ้นมา นาฬิกา Limited Edition ที่ทำขึ้นมาในยุคต่างๆ โอเมก้าก่อตั้งในปี 1848 นั้นในปี 1948 ก็มีการนำนาฬิการุ่นนี้ออกมาเฉลิมฉลองครบรอบ100 ปี Centenary นะครับ นี่ก็เป็นจุดต้นกำเนิดของ ปีที่กำเนิดหอดูดาวนะ ก็จะมีหอดูดาวที่ เป็นที่ชื่นชอบของ แฟนๆหอดูดาวทั่วโลก ในรุ่นต่างๆจัดแสดงอยู่นะครับ Ladymatic กลไก automatic ที่มีความเล็กที่สุดในอดีตนะครับ ก็มีจัดแสดง เริ่มเข้าสู่ยุคอวกาศก็จะเริ่มมีนาฬิกาจับเวลาโผล่เข้ามาในคอลเลกชันของทางโอเมก้าเขานะฮะ ซึ่งก็เริ่มเป็นอะไรที่มัน modern ขึ้น เข้าสู่ปี 1969 ซึ่งเป็นปีที่สำคัญนะก็จะมี Moonwatch โผล่มานะครับ 1974 ยุคนาฬิกาควอตซ์เริ่มเข้ามา ซึ่งเป็นจุดที่ทำให้ วงการนาฬิกาของสวิตนี่มีการกระทบกระทั่งอย่างรุนแรงนะ เกือบจะเจ๊งกันหมด นะครับ ในปี 1983 นะไฮแอค มิสเตอร์ไฮแอคก็เข้ามา ซื้อโอเมก้านะฮะ หลังจากนั้นโอเมก้าก็เริ่ม กลับมาสู่ความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆต้องมาชมครับเพราะว่าที่นี่ก็จะมีความขลัง นะจะได้ดูนาฬิกาไล่ตามปี เป็นประวัติศาสตร์ไปเรื่อยๆ นี่จะเป็น ตัวจำลอง คอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับ ยิงจรวดขึ้นไปดวงจันทร์ในสมัยก่อนนะ พวกนี้ปีใหม่ๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรว้าวมากนะครับ ปี 2013 โอเมก้าเริ่มทำระบบ Anti-Magnetic นะครับ สามารถกันได้ถึง 15,000 เกานะ พวกนี้ก็จะเป็นปีใหม่ๆล่ะ งั้นเมื่อทางโอเมก้า มีการจัดแสดงสิ่งที่สำคัญก็คือโอลิมปิกเกม การขึ้นสู่ดวงจันทร์ เราก็จะไปถึง section สุดท้ายก็คือ 007 James Bond 007 พอมาถึง James Bond 007 หมายความว่าการแสดงก็ได้ สิ้นสุดการเยี่ยมชมเรียบร้อยนะครับ คือ Museum Series นะครับ ออกมาแล้วก็จบไป เพราะว่าไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควร นี่คืออดีตของโอเมก้าที่เคยสร้างสิ่งที่สวยงาม เหมือนกับเป็นงานศิลปะ ทีเดียว นี่เป็น Alaska Project
ใครเขารู้จักพี่เหรอ
คนรู้จักมันอยู่ในโรงงานไม่ได้อยู่ที่นี่
แบบว่า พี่อุตส่าห์ มาถึงนี่
ตรงนี้ก็เป็น section ของ 007 ก็จะเป็น Limited Edition ต่างๆที่ทำให้กับ 007 นะครับ ซึ่ง Seamaster ที่ทำร่วมกันออกมาเป็นกิมมิคให้กับทาง 007 ก็ขายดีมาจนถึงทุกวันนี้ ก็มาดูว่า 007 ตอนใหม่ โอเมก้าจะทำตัวไหนมาประกบ แต่เท่าที่รู้ก็คือจะไม่ทำเป็น Limited แล้ว แค่จะทำเป็น Special Edition นะครับ หลังจากออกจากโรงหนังก็จะมาถึงฮอตรง ขาออกก็จะเป็นโปสเตอร์ต่างๆ ซึ่งก็นำไปสู่ ทางออกแล้วก็เป็นทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ลงมาด้านล่างหลังจากเยี่ยมชม museum เสร็จ ก็มาถ่ายรูปโรงงานโอเมก้าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะจริงๆผมเคย ทำคลิป การเยี่ยมชมโรงงานโอเมก้าไปแล้วนะ